โอเค สวัสดีครับ เดี๋ยวเราจะมา เล่น ZOOM กันนะครับกำลังฮิตนะครับกำลังฮิตตอนนี้มาดูว่ามันทำงานยังไงครับ ก่อนอื่นก็เข้าไปที่ ZOOM ครับ ดาวน์โหลดติดตั้งนะครับ แล้วก็ใส่อีเมลนะครับ มันก็จะบอกว่า ส่งอีเมลไปให้เรานะครับ หลังจากนั้นเราก็ทำการล็อกอิน นะครับ activate แล้วก็ล็อกอินเข้ามานะครับ ก็จะเจอหน้าต่างแบบนี้ เข้าใช้งานครั้งแรกนะครับ เราก็ถ้าเราจะไปร่วมคนอื่นแล้วกดจอยนะครับ ถ้าเราจะประชุมเองแล้วก็กด new meeting นะครับ หรือจะกำหนดตารางเวลา หรือจะแชร์งานนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาลองสร้าง การประชุมกันนะครับ กด new นะครับ โอเค ประชุมไปที่ไหนเอ่ย อ่า นะครับ join นะ นะครับ อันนี้ ถ้ามีคนอยากจะมาประชุมกับเรา เราจะทำยังไงนะครับ โอเค ไพโรซูเป็น host นะครับ อินไว้ไปหาใครเอ่ย ก็ส่งอีเมลไปก็ได้ เอาตั้ง ตั้งเวลาดีกว่า ตั้งเวลาดีกว่า โอเค ขอ stop นะครับ ขอ stop ไปก่อนนะ ขอปิดไปก่อนนะครับ end meeting โอเค end meeting for all นะครับ อ่ะ เรามาตั้ง schedule กันดีกว่านะครับ สมมุติว่าเราจะประชุมวันนี้ กี่โมงแล้ว <laughs> เที่ยงคืน แล้วก็ศูนย์ศูนย์ สัก สิบห้านาทีนะครับ เที่ยงคืนสิบห้านาทีนะครับ ตอนนี้สิบสองนาที นะครับ ประชุม ใครที่มาจะประชุมก็ ใส่ ไอ ดี นี้นะครับ แบบนี้ก็ได้ แปดหกหนึ่งโอเคนะครับ แปดหกหนึ่ง หนึ่งศูนย์สาม สี่สองเจ็ดหนึ่ง แบบนี้นะครับ จะเชื่อมกับ Google หรือเปล่า แล้วก็กด ที่เชื่อมก็ได้นะครับ นี่ก็จะผูกไปผูกกับ Google นะครับ เซนด้ากด next นะครับ ตีหนึ่งสิบห้านะครับ เอง จึ๊บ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  นะใหม่นะใหม่นะ อ๋อตัวนี้เป็น สักครู่ครับ จังทอง นะ แล้วก็มาดูตาราง <coughs> นะครับ บอกว่าจะมีประชุม บอกว่าจะมีประชุมอยู่ตรงไหนเอ่ย ถึงถึง ประชุม ไปไหนแล้วครับ ที่หนึ่งสิบห้า ไปเลยสตาร์ทเลยครับ มา ใครอยากร่วมแจม Join with Computer Audio นะครับ นี่ นะครับแล้วก็ก๊อปอันนี้ให้เพื่อนก็ได้ หรือ เราจะใส่หมายเลขนี้ก็ได้นะครับ ทีนะนี่ เปิดกล้อง มาเปิดกล้องนะทำไม นี่ต่อที่มือถือนะครับ แปดหกหนึ่ง หนึ่งศูนย์สาม สี่สองเจ็ดหนึ่งจอยเข้าไป อ่า โอเค อันนี้ โอเค นะครับ อันนี้ มือถือนะครับ อ่า มือถือเข้ามาแล้วนะ ต่อไป เราก็ จอย พี ซี เข้ามานะครับ จอย พี ซี เข้ามา แปดหกหนึ่ง แปดหกหนึ่ง หนึ่งศูนย์สาม สี่สองเจ็ดหนึ่ง นี่เป็น P A I L J C A M สาม นะครับ ก็คือเราก็ ให้หมายเลขนี้เพื่อนไปนะครับเขาก็จะจอยเข้ามา โอเคนะครับ ทุกคนเข้ามาแล้วสามคน โอเคเรียบร้อย เปิดกล้อง อ่า มีฉากหลังนะครับฉากหลังได้ โอเคนะครับอันนี้คือ step อ่า ตั้งเวลา นะครับก็จะได้ ไอ ดี มาส่ง ไอ ดี ให้เพื่อน โอเค จบ process นี้นะ ต่อไปเป็นการใช้งานนะครับ โน้ตบุ๊กก็จะเห็นหน้าจอสามหน้าจอสามคน อ่านะครับ ส่วน หน้าจอด้านนี้นะครับเราสามารถเปลี่ยนมุมมองได้ นี่เป็นแบบนี้ก็ได้ อินเทอร์เน็ตเป็น Wi-Fi นะครับจะช้าหน่อยหนึ่ง อ่า โอเคมานิดนึงนะเปลี่ยนชื่อได้ เปลี่ยนชื่อได้นะครับคลิกขวา rename อ่าขอเปลี่ยนเป็น Pilot ซี เอ็ม Cam หนึ่ง นะ อันนี้คือ เอ็น บี ก็คือโน้ตบุ๊กนะครับ ตัวที่สองที่ตัวนี้นะครับ rename P I R J C A M สอง Mobile เอ็ม บี นะครับ M สาม นี้เป็น พี ซี โอเค ตอนนี้เรามีอยู่สามกล้องนะครับ หนึ่ง นะครับสอง สองตรงนี้นะสอง สอง สาม โอเคมีอยู่สามกล้องนะครับ อันนี้การเปลี่ยนมุมมองการแสดงนะครับ นี่ นี่กรณีที่เป็นร้อยคนมุมนี้ก็จะปรับเปลี่ยนไป ปึ๊บนี้ทำอะไรเอ่ย full screen โอเค มาถ้าอยากคุยกับใคร สองสาวคนไหนแล้วก็คลิกเข้าไปคนนั้นดับเบิลคลิกโอเคดับเบิลคลิกมุมหนึ่ง คุยคนที่สอง ทำอะไรได้อีกนอกจากคุยนะครับ สามารถแชทได้แชทลับได้ โอเค bandwidth low เห็นไหมครับ Wi-Fi โอเค นะครับ อ่ามา ได้ไหมครับ ไมค์ เลือกไมค์ มีกล้องเลือกกล้อง นะครับเลือกฉากหลัง ตรงนี้นะครับ Virtual Background ตรงนี้ เปลี่ยนไมเลอร์ก็ได้ ระดับซ้ายขวาประมาณนี้ นี้หันหน้าไป ไม่รักใครเลยเดี๋ยวนี้หันหน้าหนีเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไปเอาหันหน้ากลับมาก่อน นะครับ ปึ๊บปึ๊บ อ่า หัวชวน แล้วก็ อ่า แบบนี้แล้วกัน มาไหมมาไหมมาไหม โอเค ไม่เป็นไร มา ไปต่อไปนะไมค์กล้องตัวต่อมา invite ก็คือเชิญคนอื่นเข้ามาได้ นะ แล้วก็ตัวต่อมา screen ก็คือ share screen นะ อันนี้ share screen จากกล้อง โน้ตบุ๊ก อ่าโอเคนะ คือเราจะแชร์หน้าจอ นะครับ หรือว่าแชร์ไว้บอร์ด บอร์ดนะ ซึ่ง นะครับ ทุกคนนะครับทุกอุปกรณ์จะเห็นหน้านี้นะครับ ทั้งโน้ตบุ๊กแล้วก็ทั้ง พี ซี นะครับ ซูม นะครับซูม นี่นะครับเลือกสี เลือกขนาดปากกาได้ นะครับ เขียว ซูมแบบนี้นะครับ ถ้าใครมีเป็น Surface หรือ iPad พวกนี้ก็จะง่ายนะครับ อันนี้ก็ดูกันดู นี้นะครับ ทำอะไรเล่นๆไป อันนี้ อันนี้คือเราสามารถเขียน ข้อความได้ที่ ภาษาไทยได้ไหมภาษาไทยได้ โอเคนะ เห็นนะย้ายข้อความได้ไหมเออ select โอเคแบบนี้ select โอเค นะครับคร่าวๆแบบนี้นะกด save ได้นะครับ โอเค อันนี้ก็ตามรูปเลยครับเมาส์ชี้ก็ตามรูปเลยปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเคนะครับมีแค่หน้าจอ แชร์อะไรได้อีก อ่า Advanced นะครับ แชร์อุปกรณ์กล้องอะไรพวกนี้ แล้วก็รูปภาพ แชร์เอกสาร สไลด์พวกนี้ได้นะครับ ถ้าเรามีเชื่อมอยู่ก็สามารถเปิดได้เลย โอเคขอข้ามไปนะ อันนี้ใช้ง่าย อ่าต่อไปแชท แชท แชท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 อันนี้เป็นกล้องหนึ่งนะครับ test เอา T S T หนึ่ง นะ ทุกคนก็จะเห็น แต่ถ้าเราต้องการคุยเฉพาะคน อ่า T A S T สาม ก็คือจะเห็นเฉพาะ กล้องสาม แบบนี้นะครับ ไฟล์เหมือนเดิมนะครับ นะไฟล์ส่งไฟล์ โอเค อะไรอีกแชท record อ่าโอเคอันนี้ บันทึกนะครับในการบันทึกมันสามารถบันทึกได้ บันทึกไปในเครื่องคอม นะครับอันนี้ข้อดีของ ZOOM นะ อันนี้ทำอะไรเอ่ยยกมือ ขอพูดหน่อยขอพูดหน่อยอย่าพูดเยอะ โอเคทำเยี่ยมก็กดได้ ตามนี้นะ อ่าต่อไปนะครับอุปกรณ์ตัวที่สองก็คือมือถือ อันนี้จะทำงานที่มือถือนะนะ ตัวมือถือนะครับแอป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  แอป อ่าตัวมือถือนี้ทำอะไรได้บ้าง ตัวมือถือก็แชร์ได้เหมือนกัน แชร์ไว้บอร์ดอ่าสมมติ เรา เอ่อ มือถือมีปัญหาเราสามารถที่จะเข้าไปช่วยเพื่อนได้เลยนะครับแชร์หน้าจอมือถือได้เลยนะครับ อันนี้จากมือถือนะ เขียนปากกา สีแดง Z O O M อันนี้คือแชร์ จาก มือถือนะครับ สปอตไลท์ อันนี้ หัวหมึก แบบนี้ อ่ะเห็นไหมครับทุกคนก็จะเห็นแบบนี้ อ่ะ นี่ทำมือถือนะครับ โอเค หยุดแชร์มันก็จะกลับมาหน้าเดิม มา ง่ายไหมครับ เอ่อในมือถือแชร์อะไรได้บ้าง Photo Document นะครับ แล้วก็ Box Dropbox Google Drive OneDrive นะครับ เว็บไซต์ ยู อาร์ แอล Bookmark Screen ก็คือหน้าจอหน้าจอมือถือเลยนะครับ แล้วก็แชร์ไว้บอร์ดเมื่อกี้นี้นะครับ น่าจะครบใช้งานง่าย นะครับ เวลา พนักงาน นะครับ หรือว่าเพื่อนร่วมงานไปต่างประเทศไปอะไรพวกนี้ก็ติดตั้งไว้สะดวกครับ มีปัญหาก็รีโมทเข้า หน้าจอคุยกัน แล้วก็เปิดหน้าจอคุยกันได้เลย นะครับ ก็ เซลล์อย่างเงี้ยก็ลงไว้ที่โน้ตบุ๊ก อุปกรณ์แท็บเล็ตได้ทุกอุปกรณ์นะครับ เราสามารถรีโมทไป support ได้เลย นะครับ อันนี้อำนวยความสะดวก เราสามารถประชุมได้ช่วยเหลืองานได้ โอเค นะครับ คร่าวๆก็ประมาณนี้หมดหรือยังเอ่ย อ่าสมมติสมมติสมมติ โน้ตบุ๊ก สมมุติว่า ถ้าผมอยากจะ มือถือนะครับ อ่านี่ครับ มือถือยกมือ ขอพูดครับขอพูด ก็จะมีรูปมือขึ้นมาครับ แล้วก็สามารถ ให้ มือถือพูดได้นะครับลองเปลี่ยนมุมมองนะครับ ฮัลโหล นะครับ มือถือก็พูดได้นะครับ นะใครจะยกมือ ก็ สัญลักษณ์นี้ครับ ยกมือปรบมือดีใจ สุดยอดเยี่ยม very good นะครับ อันนี้สัญญาณ Wi-Fi ไม่ค่อยดีนะครับ มันจะดีเลย์นิดนึงนะครับ สัญญาณมีแค่หนึ่งขีด นะครับแต่ถ้ามือถือนี่ก็ smooth ดี นะครับ ทดสอบมา ยี่สิบ นาที ให้คะแนน คะแนนเต็ม สิบ นะครับ เอาไป แปด นะครับ เพราะว่า ถ้า ใช้ ฟรี นะครับ สี่สิบ นาทีจะตัดครั้งหนึ่ง จะใช้ต่อเนื่องได้ สาม ครั้ง นะครับอยากได้ต่อเนื่องยาวๆก็จ่ายตังค์ ไม่แพงครับ โอเค ให้แปดให้แปดนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีอีกค่ายหนึ่งที่ smooth กว่านี้ นะครับ ท่านี้ก็คือถ้าเป็น ZOOM ก็โหลดเยอะที่สุด นะครับ ใน Google App Google Play Store นะครับ ก็คือ ห้าสิบ ล้าน มากกว่า ห้าสิบ ล้าน โอเค สั้นๆนะครับ สิบแปด นาที ZOOM ครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ สวัสดีครับ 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 เดี๋ยวเราจะมาทดสอบโปรแกรม ZOOM นะครับ ZOOM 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 นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มติดตั้งตัวโปรแกรม ZOOM กันดีกว่าครับนะครับ เข้าไปที่เว็บไซต์นะครับ แล้วก็กด ดาวน์โหลด Client นะครับ ดาวน์โหลดเสร็จก็ Open นะครับ อ่าปล่อยมันวิ่งไปครับ วิ่งไป โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ อ่า มันก็จะบอกว่า join meeting หรือว่า sign in นะครับ join meeting ก็คือ กรณีที่เรา ต้องการจะไปประชุมกับคนอื่นนะครับ แล้วก็ใส่หมายเลข ไอ ดี นะครับ หรือว่าลิงก์ที่เขาให้มานะครับ ตรงนี้ก็ตั้งชื่อเรานะครับ จะเปิดเสียงหรือเปล่านะครับ จะ ปิดเสียง ปิดวิดีโอก่อนไหม บางคนต้องปิดก่อนนะครับ เผื่อกำลังโป๊อยู่นะครับ โอเคเรียบร้อยแล้วก็ จอยเลยนะครับ แต่ถ้า จะล็อกอินแล้วก็ใส่อีเมลของเราในการล็อกอินนะครับ โอเค เดี๋ยวลองดูกันนะครับว่าได้เปล่า B U G P A I R O J ลองดูนะครับว่าได้หรือเปล่า อีเมลก็ดีกว่า sign up ฟรี อันนี้นะครับ I sign up มา ZOOM นะครับ สมัครที่ bugpairoj at gmail นะครับ อ้าวเขาบอกว่าให้ไปเปิดที่ Gmail แล้วก็ไปเปิด Gmail ดูสิ อ่าเดี๋ยวขอแมปก่อนนะ G M A L นะ สมัครเสร็จปุ๊บก็มาที่นี่นะครับ มันก็จะส่งอีเมลมาหาเรานะครับ กรอกเสร็จปุ๊บใส่ password ปุ๊บก็กด activate นะครับ activate account โอเค activate account อ่ามันก็จะให้ใส่ชื่อนะครับ อ่าผมจะใส่แบบนี้นะ นะครับ อ่าแบบนี้นะครับ confirm อีกครั้งหนึ่ง ตัวเล็กตัวใหญ่นะครับตัวเล็กตัวใหญ่ ตัวเลข แบบนี้นะครับบักไพโรจน์ continue นะครับ อันนี้ เราสามารถ skip ข้ามได้นะครับ กด skip นะครับ อ่าคืออันนี้คือเรา จะส่งเมลไปหาใครหรือเปล่า นะครับ อ่าเรียบร้อยแล้ว personal ยู อาร์ แอล อยู่ตรงนี้นะครับ personal ของเรา พร้อมใช้งานแล้วนะครับหรือว่าจะ start meeting now ขอไปตรงนี้ก่อนจึง นะครับ ไปตรงนี้ไปทำอะไร นะครับเราสามารถไป รัน ZOOM บนเบราว์เซอร์ก็ได้นะครับ โอเค จะมาแบบนี้แล้วนะรัน ZOOM นะ ดึงมาแล้วนะ ซูมมาแล้วนะ อ่า ถึงถึง join แบบนี้นะครับ join with computer audio อ่า yes ก็คือเอาลำลำโพงไปด้วยไหม เอากล้องไปด้วยไหม เอากล้องขอปรับแต่งกล้องก่อนนิดนึง กล้อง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 โอเค โอเค ซูม ซูมยิงนะครับจริงๆกล้องมันอยู่ไกลนะครับแต่มันซูมเข้ามา หน้านิดนึงนะครับ ซูมซูมซูมนะครับ อันนี้ต้อง สมชื่อครับซูมจริงๆอ่าโอเคอันนี้นะครับ ถ้ามาเสร็จปุ๊บเราก็สามารถทำอะไรได้มั่งนะครับอันนี้มันจะบอกว่า มีคนคุยอยู่กี่คนนะครับอันนี้เราเชิญใครได้มั่ง อันนี้เราจะแชร์หน้าจอหรือเปล่านะครับแชร์หน้าจอแชร์หน้าจออะไรมั่ง นะครับ รวมถึงแชท record ครับลอง record นี้ได้ไหม กด record ตึ้งโอเคมันจะไปเก็บไว้ที่ไหนเอ่ย นะ ดู มันติ advanced sharing อ่าโอเค นี่มีอะไรเอ่ยอ๋อปรบมือ เยี่ยมอ่าอะไรประมาณนี้นะครับนี้ ไม่นะโอเคตอบง่ายๆแบบนี้ครับ stop record ไปเก็บที่ไหนเอ่ย นะอันนี้วิธีการเชื่อมต่อ จบก่อน อ๋อโอเค อ่ามันก็จะบอกว่า stop conversation record เดี๋ยวไปเก็บไว้ที่ไหน โอเค มาเก็บที่นี่นะครับ อันนี้ไว้ทำอะไรนะ default นะ มันจะมาเก็บที่โฟลเดอร์นี้ ฮ่าเดี๋ยวลอง โอเคลองไปเปิดดูสิ มันจะมีอะไร น่าสนใจหรือเปล่า อยู่ไหนนะ อยู่ไหนนะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวไปดูว่ามันจะอัดเป็นอะไร อันนี้แบบไม่ปรับเปลี่ยนอะไรเลยนะครับ โอ้โห เอ็ม พี โฟร์ เลย ขอชม ขอชม โอเค ภาพชัดมีเสียงด้วย โอเค ตามนี้ มา เดี๋ยวเราจะไป ประชุมหลายๆตัวกันนะครับ อ่า